สวัสดีครับผมผมบอนเชนยิมนะครับวันนี้ครับผมมีสิรีมาบอกครับนี่คือ n n r e a s e Magic Hair นะครับโอ้โหบางท่าถามว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ค่อยเห็นทรงผมพี่บอลผมงอกหรือว่าผมบางคือผมเป็นคนแบบว่าผมต้องดูแลตลอดนะผมจะเป็นคนเนี้ยบมากในเรื่องทรงผมนะวันนี้ครับ i n r คร s ส m a g i c h a i r นะครับปิดผมบางผมงอกคนมีปัญหาผมบางผมงอก คุณลองใช้ตัวนี้เลย e k i s magic hair นี่เป็นสเปรย์ที่ทำจากออร์แกนิกแล้วนะเนี่ยนี่งอกเหรอเนี่ยจะไปงานเนี่ยงอเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยนะเป็นออร์แกนิกนี่เห็นปะดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ย้องงอเลยเนี่ยงอเหรองอเหรอเนี่ย นี่ยผิดผมบางเนี่ยเห็นปะเน่เช็ดดูเซนี่งอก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 นี่แล้วล้างออกง่ายแล้วล้างแชมพูก็ออกเพราะมันคือออร์แกนิกนะนะครับดูครับ In case magic hair เฉียบโอ้โหแพงเลย 我听见了，你不是说的吗？